สงกายา ให้พ้นโรคาพยันตรายสลายลง พระเมตตาแม่คำฟ้าสูงส่งผืนดินดำรง อุดมทั่วพื้นธรณี เทวีแห่งสายนาทีเอื้อยไหล ประนุษน้อมไหว กราบองค์แม่คงคา ที่ลวงลำกำกายกายาขอแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง เดือน12คืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นคู่นภาสี สายนาทีเอ่ยไหลแสงเทียนใสสวัยทั่วธานีชาวประชาเป็นปีเอกทงไว้ลงลอยวารีทุกปีจัดไว้ขึ้นไหว หลากหลายยิ่งชายนำมาขอขมามหานาที แผ่นดินนี้เรื่องรองแม่น้ำลำคลองทั่วชลาสิน ทรงฉโลมแผ่นดินรวยลิไหลทั่วถิ่นธานิน น้ำพระทัยเมตตาพระแม่คงคามหานาทีดาดีแท่น้องแม่แก้วเปิดแผ้วข้าขอขมาขอบูชาด้วยแสงประทีปขอขมามหาวา รี มวลผสม นิกรทั่วลา มาพร้อมบูชา มหา นาที บรรจงกระทงทูลเกสี ระลึกความดีพระบารมีแม่ คงคา เทวีแห่งสายนาทีเอื้อยไหล ประนดน้อมไหว้ กราบองค์แม่ คงคา ที่ลวงลำกำกายกายาขอแม่คงคาอย่าถือโทษโกรธเคือง พระแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง
แม่คงคาคือสายน้ำแห่งชีวิต หลอมดวงจิตชีวิตคนบนโลกหนา เฝ้าขอพรวอนแม่มีเมตตา ให้ชีพข้าอุดมเลิศประเสริฐดี ตามสายน้ำมีชีวิตดังละคร ยามทุกข์ร้อนวอนไหว้แม่คงคานี้ชำระบาปอาบสงลงวารี เปลี่ยนวิถีตามความเชื่อไม่จืดจาง เสียงสวดมนต์ก้องกังวานตามสายน้ำ ขับลำนำขอพรตอนรุ่งสาง หลั่งไหลมาบูชาแม่ทุกทิศทาง ไม่มีว่างตามริมท่าแห่งสายนาที กรปากหวานพร้อมทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกชีวิตครับ กราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส พระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามนะครับ พี่น้องชาวโคกพระ พี่น้องชาวปทุมราชวงศา พี่น้องอำนาจเจริญ และกับพี่น้องแฟนหมอลำจากทุกทั่วสารทิศนะครับ มื้อนี้ที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ขอบคุณน้องไซลา น้องเบิ้ล ปทุมราช พร้อมด้วยครอบครัวนะครับ พร้อมด้วยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์มาเป็นมหรสพ ฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่กับงานบุญการกุศลในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้าน FC แฟนคลับทุกท่านครับ ที่กำลังให้เกียรติรับเบิ่งรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านกลุ่มปิดในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ ผ่านระบบออนไลน์นะครับ ชมพร้อมกันทั่วโลกในสำหรับตอนนี้นะครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ กันแล้วกันครับ ทุกบรรยากาศงานโชว์กับคอนเสิร์ต 61 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ศิลปินมหาชนในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ถือว่านานทีปีครั้ง นานทีปีหนโดนพอสมควรพี่น้องครับ ที่สิมีโอกาสได้ยกคาราวานมารับใช้พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้โอกาสดี รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันครับ ทุกการต้อนรับจากพี่น้องแฟนคลับ พี่น้อง FC ทุกท่าน ขอให้มีความสุขหลายๆ ครับ ช่วงนี้นำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์ช่วงแรกกับคอนเสิร์ต 61 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ศิลปินมหาชน เชิญครับ บรรพชนสร้างวัฒนธรรมอันล้ำค่า สืบศรัทธาธำรงไว้ให้ลูกหลาน ประเพณีจารีตเห็นเป็นตำนาน ในผืนดินถิ่นอีสานตราบนานมา ระเบียบวาทะศิลป์ร่วมสืบสานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์งานร่วมสมัย ส่งมอบเป็นความสุขให้แฟนๆ ทั่วถิ่นไทย กราบขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆ ให้การต้อนรับคอนเสิร์ต 61 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ Grand Opening Show ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกความรักแรงใจพี่น้องแฟนๆชาวอำนาจเจริญทุกท่านพี่น้อง FC แฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์ที่เกียรติเดินทางให้แรงใจในสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้มีแต่ความสุขทุกๆงานโชว์บนเวทีครับค่ำคืนนี้ภายใต้การสนับสนุนหลัก โดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม M150 สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ10 บาท M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย พร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนาน ผลิตภัณฑ์สบู่ก้อนกลมสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อนทั้ง3สูตร3แบบ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์กังนำผิวขาวกระจ่างใส นวลเนียนแบบธรรมชาติซีซีครีมจากระเบียบริงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาจากบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ครับขอพี่น้องแฟนๆทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกับงานโชว์บนเวทีในสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็อย่าน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน
ส่งกันสู่บรรยากาศคอนเสิร์ตช่วงแรกกับศิลปินพระเอกคนใหม่ นี่คือน้องโฟกัสกิตติคุณ พี่นอนไม่หลับ
สวัสดีครับ พี่นอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปอุตกใจแล้วมีคนเอาปืนมายืนมายืน เอาปืนจ้องไว้จะยิงตรงนั้นอ่ะเอาปืนจ้องไว้จะยิงตรงเนี้ยอ่ะเอาจ้องปืนแล้วเล็งตรงนั้นน่ะเอาจ้องปืนแล้วเล็งตรงเนี้ยโอ้ยผมมาตกใจตื่น
พี่นอนงุดงิดมันคิดอะไรไม่รู้คิดเรื่องไร้ชูที่ไม่เคยรู้เคยเห็นเผลอหลับไปครูฝันเห็นงูตัวเป็นๆมันมารัดมาเค้น ทำท่าจะชกตรงนั้นเฮ้ยทำท่าจะชกตรงเนี้ยฮะทำท่าจะกัดตรงนั้นนะแล้วทำท่าจะกัดตรงเนี้ยโอ้ยผมมาตกใจตื่น พี่นอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่ายพี่นอนไม่ได้ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ผมตาหลับไปฝันโตกระใจทุกที่ ผมฝันเห็นพี่ ทำท่าจะจับตรงนั้นเฮ้ยทำท่าจะจับตรงเนี้ยฮะทำท่าจะบีบตรงนั้นนะแล้วทำท่าจะบีบตรงเนี้ยโอ้ยผมมาตกใจตื่นขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว พี่นอนไม่หลับพี่นอนไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวอะเหนื่อยใจเพลียพับหลับตาหลับตาเห็นหมอคนสวยถือเข็มเดินมาก็โชว์เข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้นเฮ้ยทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยอะทำท่าจะจิ้มตรงนั้นนะแล้วทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยโอ้ยผมตกใจตื่น พี่นอนไม่หลับพี่นอนไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวอะเหนื่อยใจเพลียพับหลับตาหลับตาเห็นหมอคนสวยถือเข็มเดินมาแล้วโชว์เข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้นเฮ้ยทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยฮะทำท่าจะจิ้มตรงนั้นเอ้ยทำท่าจะจิ้มตรงเนี้ยโอ้ยผมก็ตกใจตื่น
ความบันเทิงในช่วงนี้กับศิลปินนางเอกหมอลำมิสแกรนด์น้องดาราแนน เหมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ถามอ้อยใจทำไมต้องเมาอ่ะก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจอะทำไมต้องกินนะก็นี่สินมันมีสิพี่ เล่นแชร์แม่เท้าก็เนี่ย เป็นนี่ละอ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดรัดเปิดรวงก็ลูกหัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี่ได้ไงอะอ้อยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าตอนเริ่มดังอะรถก็พังซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่า แล้วต่อมาละโอ๊ยผ่อนไม่ไหวอะซื้อเทาเฮาเอาไว้หนึ่งลัง ก็ใช้ตัง เลยต้องขายอะต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดอะพองานสุละโอ๊ยหาบแหนมขายต้องเป็นหนี้ เริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว นารณาสวัสดีค่ะ ถามอ้อยใจทำไมต้องเมาอ่ะก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจอ่ะทำไมต้องกินนะ ก็นี่สินมันมีสิพี่ เล่นแช่แม่เท้าก็หนี เป็นนี่ละอ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรับกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดรวงก็ลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี่ได้ไงอะอ้อยใจจะเล่าให้ฟัง มาซื้อรถเก่าตอนเริ่มดังอะรถก็พังซ่อมไม่ไหวอะซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่า แล้วต่อมาละโอ๊ยผ่อนไม่ไหว ซื้อเท้าเฮาอะเอาไว้หนึ่งลัง ก็ใช้ตัง เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดอะพองานสุละโอ้ยหาบแหนมค่ะพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้ ไอ้จึงมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
ความสุขความบันเทิงในช่วงนี้กับ4ศิลปินดาวรุ่งอาเบ นี่คือน้องซีธราทิพย์น้องเจมส์อภิชัยน้องอัพธนากรน้องเต้ยจุมพล จินนี่จา
Let's go. พันพันราตรีที่จิตนี้ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี
โอ้ยทำยังไงแต่ใจละสิละสิที่นี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริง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 
สวัสดีครับ
โอ้เรามาซิงก็ยังมาซิงอะซองให้เมียข้าเมียอยู่แล้วไม่ต้องเชิญก็มาก็มา
เอโรมิโอกับจูเลียตยังมามองตาขาเธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียง
ออกมานะเธอนะเธอก็ฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
เอเลเลวังกาเอเลเลวังกาที่นี่จ้าที่นี่จ้าออกมา เอเลเลวังกาเอเลเลวังกาที่นี่นะจะมาหนอ เฮ้ย
โอ้ที่นี่จ้าไม่ได้ใครมารอมารอพวกเราแค่อยากจะขอได้เจอเธอมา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  นานนานสักทีได้เจอเธอเฮฮาฮาถ้าเธอไม่ออกมานะฉันจะทูทูทูตะเกียง
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นะนี่นะ
เฮฮันเลฮันเลวังกาเฮฮันเลฮันเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เฮฮันเลฮันเลวังกาเฮฮันเลฮันเลวังกาจินนี่นะจะมานา
เฮ้ย
อำนาจเจริญส่งเสียงหน่อยเร็ว
ออกมานะเธอนะเธอก็ฉันคิดถึงเธอนี่นะนี่นะ